วันนี้พาลูกชายมาออกกำลังกายนะคะ มาที่ สวนหลวงร.9 เดิน เดินตรงไปก่อนก็ได้ นั่นไงลูก ลูกจะวิ่งก่อนไหมคะ วิ่งก่อนหรือว่าจะ ลงไปตรงนั้นก่อน เอาไง
ว่างมาก
กว้างลูกเอาสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้
โอ้รอบนึงเลย
<laughs>
รอบเดียวก็ค่ำแล้ว
วิ่งไหมหรือจะปั่นอะปั่นเป็ดเอาลูก
นอนกันได้
ฮะ
ไม่ปั่นหรอก
ปั่น ฮะไปปั่นด้วยกันถ้างั้น
วิ่งไปแล้วก็ไปเลย
ปั่นก่อนแล้วก็วิ่ง
ไม่
ไม่ปั่นใช่ไหมคะลูก
วิ่งเสร็จพอก็จะครบรอบแล้วก็ขึ้นรถเลย
มืดพอดี
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาวิ่งที่สวนหลวงร.9นะครับผมว่า คือมันแบบโอ้โหดู กว้างมาก คนเยอะมากเลยแล้วทีนี้ผมได้ใส่รองเท้าวิ่งด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เอามาเดี๋ยวไว้เจอกันอีกครึ่งทางครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้แล้วครึ่งทาง เหนื่อยมาก เหงื่อซบเลยตอนนี้ โอ้ กว้างมากนี่เป็นครั้งแรกที่ผมแบบต้องวิ่ง แล้วก็วิ่งให้ครบหนึ่งรอบเพื่อจะกลับที่รถ ตอนนี้ผมอาจจะไม่กล้าใช้เสียงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คนเยอะแล้วผมไม่ค่อยกล้าถ่ายด้วย ก็จะเห็นแค่นี้นะ ตอนนี้ก็ได้เกือบครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเช็คกล้องแป๊บนึง คือตอนนี้นะครับผมก็มาถึงไกลแล้ว มันแสบตา ก็วิ่งมาโอ้ก็ รวมๆแล้วเกือบ 3-4 กิโลอยู่เพราะว่าสร.9มันกว้างมากกว้างแบบที่สุดแล้ว คือ อันนี้ผมอยู่ข้างๆเพราะว่าผมวิ่งผ่านแต่ที่มันอยู่กลางน้ำ เหลืองๆอ่ะที่มันอยู่ข้างหน้ามาแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็จะถึงที่ลานจอดรถแล้วแต่ก็ยังไม่ใกล้แล้วครับก็ไกลอยู่ เพราะมันต้องอ้อมอีกเยอะเลย แต่ว่าผมไม่ได้วิ่งรอบออกเส้นนอกครับผมวิ่ง ตามคลองน้ำมา อยู่เส้นในนิดนึงแต่ว่าเกือบ เส้นในอยู่ประมาณเส้นกลางนี่แหละ โอ้เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ถ้าพ่อมาโอ้ พ่อบอกพ่อจะนั่งรอไลฟ์อยู่นี่แหละ เดี๋ยวลูกวิ่งเลยพ่อก็จะบอกงี้ พ่อขี้โม้พ่อขี้โม้พ่อชอบขี้โม้ แต่วิ่งขาพ่อก็ไม่ดีอ่ะ พ่อแบบ พ่อเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้ผมออกมาวิ่งกำลังกายนะแต่ไว้เจอกันนะครับผมหลังที่ตอนนี้แม่ก็ เล่นเครื่องเล่นอยู่ข้างหน้าครับผมเพราะว่าตอนแรกแม่จะ ตอนแรกแม่บอกว่าแม่จะรอวิ่ง กับผมแล้วก็ถ่ายคลิปแต่ว่าผมบอกแม่ว่าถ้าผมวิ่งปุ๊บ แม่จะตามผมไม่ทันนะ ก็เลยบอกให้แม่รออยู่นี่เดี๋ยวผมมาอัดคลิปให้ เหนื่อยนะ แต่พอดีผมไม่ได้เอารองเท้าวิ่งมาถ้าเอารองเท้าวิ่งมามันจะไม่เหนื่อย แม่จับจูดไง แม่จับจูดมาก เอาละเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนวิ่งเสร็จ ไป เริ่ม โอ้ ผมหายใจไม่ทันอ่ะ พอวิ่งไปพอแล้วถ้าผมไม่หยุดนะคือแบบมันแน่นหน้าอกอ่ะ ครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนี้พอเราเริ่มบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆมันก็ จะ พอเราก็เริ่มจะแบบขยับเขยื้อนตามนะครับผม ไม่ต้องตกใจว่าผมจะเป็นลม ถ้าคุณแม่มานะ1 ทุ่มก็ยังไม่ถึงรถผมบอกเลย ไม่เป็นไรเพราะว่าผมกลัวแม่ปวดแข้งปวดขาเลยประมาณนี้แหละเวลา ถ้าแม่ตามนะเพราะว่ามันกว้างมาก ไปเจอกันตอนรถจริงๆแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพบกันตอนรถ2-3 ทีละ พี่ถึงจุดหมายแล้วบ๊ายบาย ในที่สุดเราก็ถึงรถจริงๆแล้ว โอ้ เราจอดอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้คันสีดำตอนนี้ก็รอแม่เดินมาครับผมแต่มีอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ เคยมาแล้ว2 รอบ รอบแรกมาถ่าย ยาโอนที่นี่ แล้วทีนี้มารอบนั้นไม่ได้เข้า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรทางวงกตหรือเปล่า นั่นแหละครับผมแล้วทีนี้ เราจะพาแม่เข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่าแม่กับผม แม่จะพาหลงหรือผมจะพาหลง เดี๋ยวแม่มาถึงรถก่อนนะครับผม จะพาเข้า หลุมวงกต ผมเบิร์นถือป่ะบุ๊ ขอยืดแข้งยืดขาแป๊บนึง ผมเชื่อเลยว่ากลับไปนี้ผมจะต้องปวดแน่เลยปวดกล้ามขาเพราะว่าผมเคยไปเล่นวอลเลย์บอลมา เคยไปเล่นแบบว่าหยุดพักนี่แหละแล้วก็ไปเล่นเลย เล่นวอลเลย์บอล ตอนนี้ผมจะยื้อตบอะเอวมันต้องเหมือนแบบโค้งเหมือนตัวซีใช่ไหมแล้วทีนี้ผมโค้งเอง ตบรอบเดียวเท่านั้นแหละครับแบบ ปวดปื๊ดขึ้นมาเลย เวลาผมจะก้มแบบก้มเก็บของเงี้ยมันจะปวดมันจะจี้จ้าจี้จ้าแบบขึ้นมาเลย เกือบอาทิตย์อะกว่าผมจะหายผมก็เลยต้องแบบ แล้วก่อนวิ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้วอร์มเลยนะ พอถึงแล้วก็วิ่งเลยก่อนค่ำ เดี๋ยวแม่เดินมายังก็ไม่รู้เดี๋ยวผมโทรหาแม่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไว้ แม่มาเดี๋ยวจะให้ดู แม่จะพาออกได้ไหมเนี่ย ถ้ารอบเดียวแล้วผ่านแล้วแม่เก่งมากเลย ใช่ เราต้องกลับมาย้อนกลับไปทาง
ย้อนกลับไปทางเดิม
แต่ต้องไปนี่ไป ทางนี้เลยครับ
แสดงว่าทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้เลย
ไม่ใช่นะ
ไม่ทัน ทางนี้ที่จะเป็นทางออก ก็เช่า
โอ้เขาวงกตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แต่พาออกผิดนั้นก็เรียนก็เก่า
นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ย
ถึงแล้ว
ใช่แล้ว
นี่ไงทางออกของเรา รถเราจอดอยู่นี่ ยังไงมีเสียงเด็กอยู่ข้างหน้าที่เขานั่งกัน
อ๋อจำเสียงได้
แมว
ตัน
ให้เด็กคนนี้ข้างหน้า
หาแม่ทาง
ทางตัน <laughs> ตันแน่เลย
ไม่ออก
นี่
เราออก
ถึงแล้ว เราออกได้แล้ว <laughs> เราออกได้แล้ว เราไว้พอไว้กลางถนนนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าคลิปหน้าไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับ ก็จบคลิปนี้นะครับผม กลับมา